สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ผ่านรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel ผ่านรายการคนทำงาน เอช อาร์ กับสิทธิประกันสังคม เงินกรณีว่างงาน ไม่ว่าจะถูกเลิกจ้าง ไม่ว่าจะลาออกเอง หากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ยังจะได้รับเงินกรณีว่างงานต่อหรือไม่ แล้วเงินกรณีชราภาพ ไม่ว่าจะเป็นเงินบำเหน็จ เงินบำนาญชราภาพรายเดือน หากผู้ประกันตนสมัครกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ส่งเงินสมทบด้วยตนเอง เงินกรณีว่างงาน เงินกรณีชราภาพยังจะได้รับหรือไม่ ประเด็นสงสัยประเด็นคำถามของใครหลายๆคน มีคำตอบดังต่อไปนี้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนมีอายุยังไม่ครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ แล้วลาออกเองก็ตาม จะได้รับเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเป็นระยะเวลา เก้าสิบ วัน แล้วในกรณีที่ผู้ประกันตนถูกเลิกจ้าง จะได้รับเงินชดเชยการขาดรายได้กรณีว่างงาน ในขณะที่กำลังหางานอยู่ ในขณะที่ว่างงานอยู่ จะได้รับเงินกรณีที่ถูกเลิกจ้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง รายวัน สูงสุดต่อวันไม่เกินวันละ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ในกรณีที่ผู้ประกันตนรับเงินว่างงาน แล้วกลับเข้ามาสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินกรณีว่างงานยังจะจ่ายเป็นเงินชดเชยการขาดรายได้กรณีว่างงาน ให้กับผู้ประกันตนที่ได้รับเงินกรณีว่างงานต่อไป หากเป็นกรณีเลิกจ้าง ก็จะได้รับเงินกรณีว่างงานนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน หากเป็นกรณีลาออกเองจะได้รับเงินกรณีว่างงาน ไม่เกิน เก้าสิบ วัน ในกรณีสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จะไม่มีผลกระทบกับเงินกรณีว่างงานดังกล่าว แต่ถ้าหากสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เมื่อไร เงินกรณีว่างงานก็จะงดจ่าย เพราะว่าประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ท่านจะได้รับสิทธิ์คุ้มครองกรณีว่างงานนั่นเอง สำหรับประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า ไม่คุ้มครองเงินกรณีว่างงาน แล้วทีนี้ ผู้ประกันตน ที่รับเงินบำเหน็จเงินก้อนครั้งเดียวจบ ในกรณีสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า หลังจากที่รับเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ก็จะไม่มีผลกระทบใดๆ กับเงินบำเหน็จ เพราะว่ารับเงินบำเหน็จครั้งเดียวจบแล้ว นะครับ แต่สำหรับผู้ประกันตน ที่ รับเงิน ชราภาพเป็นบำนาญชราภาพรายเดือน เมื่อกลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เมื่อไหร่ เงิน กรณีบำนาญชราภาพรายเดือนที่ได้รับอยู่ เงินบำนาญชราภาพ จะงดจ่ายให้กับผู้ประกันตน ที่กลับเข้ามาเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า นั่นเอง โดยสรุปแล้วนะครับ เงินกรณีว่างงาน ไม่มีผลกระทบกับการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินกรณีชราภาพในกรณีเป็นเงินบำเหน็จ เงินเป็นก้อนก็จะไม่มีผลกระทบกับการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แต่เงินกรณีบำนาญชราภาพรายเดือน หากกลับเข้ามา เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เงินบำนาญชราภาพที่ได้รับอยู่ จะ งดจ่ายให้กับผู้ประกันตน จะจ่ายอีกครั้งหนึ่งเมื่อผู้ประกันตน ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แล้วพ้นสภาพจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า แล้ว หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกันตนที่ยังมีความสงสัยกันอยู่นะครับ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลย ที่สำคัญนะครับ ท่านเห็น คิว อาร์ Code ด้านบนท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย นะครับเพื่อเข้าร่วมไลน์กลุ่ม ถามตอบประกันสังคมกับช่อง YouTube HR Channel สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ